อันนี้คือจุดตัดถนนราชปรารภนะครับ รถไฟกำลังจะมานี่เราต้องจอด รถนั้นข้างหลังไม้กั้นนะครับหลังเครื่องกั้น แต่ปรากฏว่านะครับความรีบร้อนของคนอยู่ตรงด้านหน้าแล้วครับ จี อี เอ สี่ห้าห้าศูนย์ วันสองแปดหนึ่งครับผ่านไปแล้ว สวัสดีทุกคนฮะเราอยู่ที่หน้าประตูสองโรงงานมักกะสันครับ วันนี้มีการทดลองเดินรถไปจุกเสม็ด เป็นรถ Kiha หนึ่งแปดสาม พ่วงกันทั้งหมดหกคันครับปกติเราจะเห็น Kiha หนึ่งแปดสามทำขบวนอยู่ที่ สี่คัน แต่วันนี้เขาพ่วงเป็นหกคันครับคือยาวขึ้นเลย ตอนนี้รถมาจอรอปากทางนะฮะ กำลังเคลื่อนออกมา ตอนนี้ Kiha หนึ่งแปดสามนะครับจอดรอออกมาแล้วก็ ขบวนสองแปดหนึ่งก็จอด หลีกอยู่ที่มักกะสันครับขบวนสามแปดแปดกำลังจะเข้ามา เสียงสัญญาณนั้นดังขึ้นเรียบร้อยครับ นั่นครับขบวน สามแปดหนึ่งเอ้ยสองแปดหนึ่งอืมขออภัยพูด please ขบวนสามแปดแปดยังจอดอยู่ที่ อโศกนะครับ น่าจะออกมาแล้วล่ะตอนนี้รถกำลังคงไหลมาเรื่อยๆครับ เครื่องกั้นนั้นดังรอแล้วฮะแต่ว่ายังไม่เห็น เห็นหัวรถมาแล้ว สี่สองสองสามครับรถจากอัลสตอมชุมทางฉะเชิงเทราปลายทางกรุงเทพ เข้าจอดที่มักกะสันครับ และแล้วก็เป็นคิวของขบวนสองแปดหนึ่ง รถจาก จี อี เอ สี่ห้าห้าศูนย์ ครับ เคลื่อนตัวออกมาแล้วหลังจากจอดรอเป็นเวลานาน จอดอยู่ในทางหลีกนะฮะ ขบวนโดยสารกรุงเทพ ปลายทางกบินทร์บุรี ทำขบวนโดย จี อี เอ สี่ห้า ห้าศูนย์ ผ่านไปแล้วครับต่อไปคิวของ Kiha หนึ่งแปดสามครับ เปิดไฟ วันนี้ก็พ่วงยาวหกคัน นอกจาก Kiha หนึ่งแปดสามยังมี Kiha สี่สิบด้วยนะที่เขาจะให้เรามา ส่วนกัมพูชาเขมรนั้นซื้อครับ เพิ่งจะรับของลง แต่ของเรานั้นด้วยความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศ ก็ส่งมอบให้กันนะครับ ส่วนเขมรนั้นรับ Kiha มาด้วยการซื้อ หกคันนะครับไม่ใช่สี่คันแล้ว สองสามสี่ห้าหกคันครับยาวเฟื่อยเลยทีนี้ สวยงามมากๆครับ มีล็อตแรก ชุดที่สองนั้นจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ นี่ฮะไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ ก็เป็นรถชุดแรกกับชุดที่สองครับที่พ่วง เพิ่มมาเป็นหกคัน ก็จะใช้หัวชุดแรกกับหัวชุดที่สอง อย่างละ สามคันครับ จอดที่มักกะสันแล้ว รถจอดที่มักกะสันอยู่นะ รอเวลา รอเวลา ต้องวิ่งตามหลังขบวนสองแปดหนึ่งนะครับให้สองแปดหนึ่งพ้นทาง ก่อนน่าจะออกไปได้ ช่างภาพนี่ตอนนี้ชะเง้อคอรอคอยกัน ขบวนหนึ่งศูนย์สามเก้า มักกะสันปลายทางจุกเสม็ด พ่วงคีหะทั้งหมดหกคัน จากเดิมที่เราเห็นปกติอยู่ที่สี่คันครับอันนี้พ่วงหกคัน สามคัน แรกเป็นรถชุดที่สองครับที่ทำเสร็จตามหลัง ส่วนสามคันหลังก็จะเป็นรถ ชุดแรก ดูได้จากชุดที่สองนั้นใช้ไฟ แอล อี ดี เป็น ป้ายบอกนะนี่เขาชีจันทร์มาบตาพุธ หนึ่งแปดสามมักกะสันครับเขียนไว้รอเลย คันที่หนึ่งคันที่สองคันที่สามนั้นเป็นรถชุดที่สองส่วนคันที่สี่ครับเป็นป้ายธรรมดา มักกะสัน สี่ห้าหก ใช้รถชุดแรกดั้งเดิมครับตั้งแต่ได้มาชุดแรกที่ทำเลย
อ่า ที่เขานะ
ออกเดินทาง
เอาละครับ
ตรวจสอบ แล้วก็ ทดสอบเขตเส้นทาง ที่จะทำขบวนในวันที่ เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ขบวนท่องเที่ยวไปจุกเสม็ด แล้วก็ใช้รถหกคันเลยโอ้โหควันฟุ้งเลยฮะ ออกเดินทางไปแล้ว
เอาแล้วปอชำรุดออกแล้วปอชำรุด